ไปดีีปไม่ทุกคนเด้อะวัี้เอาผ้ามาหาคนเห็ดบีตัว่าโปรดิวเซอร์ดังเขาเองนี่โมเมนต์เจ้าโมเมนต์เจ้ากูถุนเอาโมเมนต์เนาะตาตาเจเนาะส่องตาเจตอนนี้จ็คแจ็แซนแสนซับนี่แสนซับในรูอลไรบอสเนยะท่านได้ติดอยดิเจเนาะบีดบีดตัวนี้แหละบีดพ่อแม่น้ำายเนาะเป็นตาเจเป็นคนเห็ดแล้วก็เจคูเป็นคนหอกนะ ือนี้เาอยู่บอลตองเขียวเราไปง่ายไทังเลยสมเป็นสวนตอกไม้ลูกสาคนที่ตายหน้าีทายูจปานีอดวดโอเคไหมดมันใส่ย่สมาไหเอาปยยิ่ทั้กลางด้วยายุร์ต่าอกันนถ่ายุกันแป๊บนึีเนาะตอนนี้เราอยู่เวียงจันเน์ออกมาเระมาณเอักเนาะจากคนหนึงงนบ่ เป็นบ้านตาเจพอดีเนาะเป็นบ้านของตาเจบ้านนี้เก็บ้านตาเจอยู่อ่าปากสามปากสามได้ใกล้เคียงแถวเนี่ยักล้ใกล้เคียงแถวนี่ยเนาะอันนี้ก็จะเป็นเป็นเอ่อแลนด์มาร์กรือว่าโลเคชั่นที่เขาหมัก่ายหูกันนะค้นล้ายเนาะเหมือนเพราะมันเป็นมือปีใหม่เนาะเดี๋ยวเพายามาทางนั้นไปอันนี้เป็นเพ yeah. ื่อนเพื่อนเคขี้ดิหิน ต้องยิงมภาษาป,ปากสาบป,ปากสาับห้บบองออชิมี่แบบเส้นหนักไหมเนี่ยวันนี้เ้าสชิมีคือเ้ากะให้รางวัลให้แกน้องๆที่ว่าทีมงานเราเนาะที่ว่าซอยเบียรเห็ดเบียร์น้ำเผาเนี่ยแหละคืออ่หาห้อกะเดี๋ยวจะเป็นยังไง ให้โอนให้แถวี v k เนาะตัวนี้ตัวนี้มันบิ๊กป๋อมเนาะบิ๊กป๋อมโอนให้บิ๊กป๋อมล้านหนึ่งใส่พี่ไม้เนาะและ้วก็โอนให้แถวี v k เนาะแถววีเคล้านหนึ่งอ่อา,กาก็ว่าอยู่ไกลมาว่ได้ฮะตจาจีผู้ชายไทยผมเนาะภาษาไทย บมแมลงเหรอหนึ่งสอสาได้เอเราดิบใหม่เน้อดิบใหม่กันเน้อดีวาทำงานเน้อถ่ายเนื้อนีู่สาวถ่ายหูน้ำหักยิงแคลนกู๊ดคือไอ้ตัวนไ้ใหญ่มาใหญ่บ่เลยม่ยมีเด็กของเขาสามคนยอดห ใไฮตาเจใส่เนาะน่ีขอบใจอะไรเลยโอ้ขอบใจอะไรรับนับก่อนสิมันครบอยู่บ่ก็เลยไฮตาเจสองหลานเนาะใส่บีมาเพราะว่าคือว่าซอยขอบใจอะไรขอบใจอะไรอ้าวคาโต้ห้องไหนอะใส่น้องไหนได้เดี๋ยวกูดี้ทูสิไปเอากูโปเอ่อกูโปเก่าเป็นบ่เดี๋ยวไปจัดใหน เก่ดี๋ยวตอนท่านสิไปตอนแรกอ่ะชิจ้าให้นดูเนาะตอน<ฟ>นี้กำลังนัดหานเข้าไปอยู่ว่าตอนแรกเขากินเขาแล้วแล้วเขาเสียออกไปเพื่อนขอทั้งหมดเต็มเลยโอเคไหมพอแม่ทำหาแมนตาเจเป็นคนเห็ดเนาะแลราคาแพงนองกับแมนตาเจเห็ดแมนจักปีแหรอตาเจซื้อแทะซื้อยังกาะซื้อตะนี่แหละซื้อตะเอ้าซื้อแท้แทแทแกับซื้อตะ,อะแม่สิบเจ็ดปีสิบเจ็ดปีเนาะตอนนี้เนาะตาเจก็คือเอเจเอ แมนอ๋อตาเจนี่มันตาเ A นี่มันตาเจนี่มันจันทะบงเลจันทะบงนี่่อเนาะที T A J ต่ก่อนเขาซีฮิตกันเด้แต่กอนเขาซีฮิตกันเด้แบบ T J Juno อันนี้ก็รุ่นบุกเบิกมานน้ำกันกับเจมเนาะเจมมีทีมงานมีมี่ T J Juno มี่ยังก็ตอนสมัยไายอาดีเจทีน่าคาแตงแต่ยุคเพลงแดนหลายยุคเพลงแด่นอ่หลายยังหลายคนนะอืมตะกอนเนอะมีคนสมานเนาะ ก็คือตอนนั้นตกลงกันครับน,ออนบอ้องว่าขั้นแบบพ่อแม่น้ำหามันซิบหลานวิวอยขึ้นไปแล้วเสียหายน้องใส่หลานสองหลานนะ <ไป S 1> <ๆ S 2> เพื่อเป็นเปีเยงน้องสาวเด็กหน่อยเท่านี้เปี่ยงเพื่อนเหาเขาเด้อการมวยยังไรเนาะคลิปนี้ก็สิบว่านี่แล้ว,ขวเขาเยวเขาสิไปถ่ายซื้อเขาโปรให้กูดีเนาะเว่ากูจะเอาไปถ่ายเขาผู้สาวหมุดหนามดินบ๊วยเอาไปพัฒนาในการถ่ายคลิปเนาะประมาณนี้ยแหละก็ ส่วนบิ๊กบอมกับอันนั้นก็ให้ไปใส่กินขนมไปแล้วเนาะก็ละลาล้วก็บิ๊กไงน,น,นี่มันเขาเติมเมาเติมให้ซื้อไอโฟนไปแล้วเนาะก็ถือว่าทุกคน,นหน,นึ่งคอมเนี่ยกัเดลสิบเอขายขายขล้วยไปให้โมเมนละ่ะ <laughs> โอเคประมาณนี้เนาะแสงงาม,มีที่ตอนนี้เดี๋ยวบอกสิงยางไปหากินเนขะ่ากันเนาะเมื่อกี้นี่ก็มีคนไทยอยู่นู่นว่า,าก็เลยอาจจะบปฏิถ่ายละตอนนี้ก็หมอกมุญโซถ่ายแล้วเอาเงิงนมุญโซกันดูเนี่ยเขาเข้าเปิดตัวน,นับๆก่อนหอ่หอซาวยว่ะ โอ้ได้เงินละสินีปลาแล้วอี่เดี๋ยวกดใ,ใหม่ใหม่ได้ขอทราอยู่บ่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสบองสบมสี่สิบห้าหกาโอเคครบเนาะครบเด<ร><ร><ร>ี๋ยวโอ้ลำเลือดพี่ไหมโชคดีพี่ไหมกันเนาะเดี๋ยวห้องสี่ครับไปฮะไปกินเข่าตูต่วกันเนาะมาเนิไปขุดเดี๋ยวจังไปฮะเอาไปเบนโกโบโกโบเก่าของกูดเนาะ อยู่หา่านมันม <mon st wearing CPR> ีโปซสองนี่ไอซื <Platform> ้อไห้แล้วไอเก็เอาเงินน้ำมันขึ้นเี่ทม่ไล่ะห้าไปดูโอเคเนาะนี่ตอนนี้เขากำลัาซื้อกล่องไอมิตรกูเนาะเพราะว่าคือตาเจเขากับไหเป็นรางวัลของวันปีใหม่เนาะมีหอนหานแล้วเพราะว่า ตาเจโนะสองเล่ากับมีเพลงอ่ที่ว่าคนเราฟังหลยกันสิประมาณมันมีคาร์ลมมนนอนันนี่ก็มีไล่เพราะว่าแสนซับแล้วตอนนี้ตอนนี้เขาอยู่ห่างก็มีโดนดอีกตอนนี้เขาสัง่งไล่คอไลเซ็นจีกถูกไปนะเส้นคะือเ,เก่าอยู่ว่า เรนเสียบไนเ่ืนมนคือก่าแต่แมมเตนี้ตัวนี้แม่เมมตัวดีเลยความแพงสูงเบอร์เลแอกไซต์ตัวนของข้ของข่ลอยอันหารอยนะ่นน้องสัตวนในนโปเลยตัวนั้นจะเป็นโปรไหมไหมของมันอ๋อแต่ตัวนี้เป็นมดะตัวนี้รอยรอยสิบแปดกลโปก็กอ่ากลไ นี hey! ่กูเก่าเสียทวเนาะแต่เ้าเสียเป็นโอนเงินใไหนมาของนี่บุ๊มบานนะเสื้อให้น้องเนาะให้น้องไปถ่ายคลิปสาวอาบน้ำเฮ้ยบุ๊มบนถ่ายคลิปต่อยอดให้มีหลายๆๆคือทีเจียมเนาะเนี่ยใหม่เสื้อผีนี่เสื้อผ้าใหม่คือของหายสิอ่าโอเคตัวนี้เป็นใหม่ตัวสันสันนี่ทำถือมือพอดีตัวใหญ่ก็ต้องมญไงมันสิมันสินักตอนน้ำใส่กูบุ๊มบานเนา จัดเสร็จหนึ่งแมมแมมโอเคครบเลยไฮหูแมนบอสโอเคัเห,มเเคหมไลค์คู่บวกเกลียวมีลนไล่นะอุปกรณ์หักน,หนกันน้องฮักแค่งกันเลยเนาะหัวจักกันกับไทยไอ้โลโก้หันนิ่นึงซะแอคชั่นเขาไม่ร้านเนาะใครสนใจกับสั่งได้อยู่ในราวเนี่ยนะราคาเป็นยันดี ค <Okay. S 2> เดี๋ยวเขาตัดใจเป็นบันเทิงเนาะไรไรรวบมาให้เลยนะพัดได้ก็บินอะไรอะไรหาร้อยหกแสนเจ็ดสิบพันเนาะโอเคเอาใส่ถุงปวดใส่ถุงเอาเดี๋ยวจ่ายเป็นบันเทนะิงเกี่ยวโคตรเลยเาน,ะยเน,นเะาะมนาะถ่ายเอาโอเคเนะลยโอ้ยเนาะฮ้าราอโอเค หกแสนเจ็ดจิประกี้ไปเกืยบร้อยเนาะแจกนะแจกสวยเนาะคืนนี่ไม่ยังร้านเนาะมีแต่สิบมาแบ่งปันคือเครื่องของให้น้องแหละก็แล้วแล้วนะคือคือเห็นอะไรก็เป็นของควัรปีใหมท่ทีมงานของเ้าแต่ละคนนะเนาะประมาณนี้เนาะแล้วก็ห่านนี่ก็เป็นห่านน,กกน้องหัวจักทางแพงเนาะก็ได้ส่วนลดอยู่นิดนึงแต่ก็ไม่ร้ายไปไหนขอบใจทุกคนที่ว่า มากหากหลายกระเบิงคนงานของเขาาตลอดเนาะติดตามเจ้าเสียมีเพลงใหม่ของเข้าไป,ไปนี่แหละแต่ว่าต้องถ่ายอีกนอยน,นึงเนาะสวัสดดสวดยดีพี่ใหม่ทุกคนเนาะสุขดีพี่ใหม่คอยลำรวยทุกคนเด้อบ๊ายบาย